สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
เรื่องของการเจรจาหยุดยิงในพื้นที่ของฉนวนกาซาระหว่างทางกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลก็มีแนวโน้มในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็จะมีทางประเทศต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นตัวกลางในการที่จะไกล่เกลี่ยหนึ่งในนั้นก็นำโดยทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับที่ทางแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศได้เดินสายไปเยือนหลากหลายประเทศเนี่ยนะครับเพื่อที่จะพูดคุยแนวทางในการที่จะยุติสงครามกันเป็นการชั่วคราวแล้วดูเหมือนว่าทางฝั่งฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยก็ยอมในการที่จะเจรจาต่อไปนั่นเองเนี่ยนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งในการบุกพื้นที่ของเมืองลาฟาซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของทางอิสราเอลเนี่ยนะครับยังคงยืนยันครับว่าต้องการที่จะกวาดล้างกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการบุกเมืองราฟาขณะที่เรื่องของความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยนะครับสองเสียงเนี่ยนะครับพูดต่างกันฮะองค์กรทางการด้านการบรรเทาทุกข์เรารวมทั้ง UN เองเนี่ยนะครับบอกว่าเข้าไปในพื้นที่เนี่ยได้ยากลำบากมากเพราะว่าทางอิสราเอลมีการขัดขวางกันไว้แต่ทางอิสราเอลเนี่ยบอกว่าองค์กรบรรเทาทุกข์ต่างๆเนี่ยนะครับ ส่งของความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมาล่าช้านั่นเองเนี่ยนะครับพูดกันไปคนละทางนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในรายละเอียดนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของข้อตกลงการหยุดยิงกันก่อนนะครับความพยายามที่จะผลักดันข้อตกลงหยุดยิงในกาซาเริ่มเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็มีสัญญาณบวกจากการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงครั้งใหม่ซึ่งรวมทั้งการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษและส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติมนะครับโดยสื่อของสหรัฐรายงานอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาโดยตรงว่าการเปิดการเจรจาในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ก็เป็นไปในเชิงบวกครับทั้งสองฝ่ายมีท่าทีประนีประนอมมีความตั้งใจในการเจรจาอย่างไรก็ตามยังไม่มีการประกาศต่อสาธารณะจากการเจรจาที่เกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ผ่านมาระหว่างเดวิดบาร์นีย์ผู้อำนวยการข่าวกรองของอิสราเอลและผู้แทนเจรจาของอียิปต์และกาตาร์ โดยการผลักดันการหยุดยิงครั้งใหม่ก็เป็นไปตามข้อเสนอล่าสุดจากกลุ่มฮามาสในการหยุดยิงเป็นเวลา 6 สัปดาห์คือเพิ่มความช่วยเหลือเข้าไปในฉนวนกาซามากขึ้นและการปล่อยตัวประกันเบื้องต้นประมาณ 42 รายเพื่อที่จะแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลควบคุมตัวได้ และระหว่างหยุดยิงตามข้อเสนอดังกล่าวกองทัพอิสราเอลจะถอนกำลังออกจากทุกเมืองและพื้นที่ที่มีผู้คนอยู่อาศัยหนาแน่นในกาซานั่นเอง ทั้งนี้การเจรจาในกรุงโดฮาเมืองหลวงกาตาร์นับว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่มีการเจรจาอย่างเข้มข้นหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการหยุดยิงให้ทันเดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมแต่ก็ล้มเหลวไร้ข้อตกลงใดๆโดยขณะนั้นประเทศผู้ไกล่เกลี่ยสำคัญก็คืออียิปต์กาตาร์และสหรัฐอเมริกานะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางสหรัฐเองแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเตรียมเดินทางไปซาอุดีอาระเบียและอียิปต์ในสัปดาห์นี้ครับเพื่อหารือกับเจ้าหน้าที่ของทั้งสองประเทศเกี่ยวกับการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงรวมทั้งแผนบริหารจัดการหลังสงครามในกาซาและความจำเป็นสำหรับการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติมเข้าไปในกาซา โดยบลิงเคนได้กล่าวระหว่างการเยือนฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้เน้นย้ำถึงสถานการณ์เลวร้ายในกาซานะครับว่านี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนทั้งหมดถูกจัดให้อยู่ในระดับความรุนแรงความไม่มั่นคงทางอาหารเฉียบพลันประชาชนในกาซาทั้งหมดต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โดยบลิงเคนแสดงความคิดเห็นดังกล่าวระหว่างแถลงข่าวร่วมกับเอ็นริเก้ มานาโรรัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์ในกรุงมะนิลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์นะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลยังคงย้ำชัดครับถึงการเตรียมบุกภาคพื้นดินเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาโดยระบุว่าเรามุ่งมั่นที่จะขุดรากถอนโคนกองกำลังฮามาสในเมืองราฟาและเพื่อให้เป้าหมายนี้สำเร็จจึงจำเป็นต้องบุกภาคพื้นดินเท่านั้น คำยืนยันดังกล่าวมีขึ้นหลังจากมีเสียงเรียกร้องจากทำเนียบขาวให้ทบทวนยุทธศาสตร์ในเมืองราฟาที่เต็มไปด้วยชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นจำนวนมากครับ โดยโฆษกทำเนียบขาวบอกว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐและอิสราเอลมีแนวโน้มที่จะหารือกันในสัปดาห์หน้าที่กรุงวอชิงตันดีซีเรื่องอิสราเอลจะใช้ปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินในเมืองราฟา ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้หารือผ่านทางโทรศัพท์และแจ้งต่อนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเพื่อให้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านการทหารข่าวกรองและฝ่ายมนุษยธรรมมายังกรุงวอชิงตันครับเพื่อหารือกับเจ้าหน้าที่สหรัฐในเรื่องนี้ ขณะที่ทางองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ระบุว่าหลังจากที่สงครามยืดเยื้อมาหลายเดือนส่งผลให้หลายพื้นที่ทั่วดินแดนกาซา เผชิญกับภาวะอดอยากที่อันตรายขณะนี้สถานการณ์ย่ำแย่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากไม่เพิ่มความช่วยเหลืออย่างเพียงพอภาวะความอดอยากหิวโหยก็จะส่งผลกระทบต่อผู้คนในภาคเหนือของกาซา 300,000 คนภายในเดือนพฤษภาคมนี้และอัตราการเสียชีวิตจากความหิวโหยก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้าครับขณะเดียวกันหน่วยงานบรรเทาทุกข์ต่างๆพากันตำหนิอิสราเอลว่าปิดล้อมกาซาทำให้ความช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึงผู้อพยพแต่รัฐบาลอิสราเอลระบุว่ากำลังอำนวยความสะดวกในการให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับแล้วก็ตำหนิ UN และกลุ่มบรรเทาทุกข์ต่างๆว่าส่งมอบความช่วยเหลือล่าช้านั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ